วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปเมรุหลวงณพระพลาอิสริยาภรณ์ วัดเทพศิรินทราวาส เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ในการพระราชทานเพลิงศพ หม่อมราชวงศ์สดศรีปันยารชุน ซึ่งถึงแก่อนิจกรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิริอายุ แปดสิบเจ็ด ปี หม่อมราชวงศ์สดศรีปันยารชุน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นธิดาของพลโทหม่อมเจ้าขัตตาวัฒน์จักรพันธ์ พระโอรสในพระเจ้าวรวงศ์เธอ กรมหมื่นอนุวัฒน์จาตุรนต์ ประสูติแต่หม่อมหวนจักรพันธ์ณอยุธยา กับหม่อมเจ้าทิตยาทรงกลดรพีพัฒน์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันสองคนในวัยเยาว์ได้ติดตามท่านพ่อที่ทรงดำรงตำแหน่งผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีส จึงได้เรียนภาษาอังกฤษและฝรั่งเศสตั้งแต่เล็ก ทำให้มีความชำนาญในภาษา อันเป็นคุณสมบัติติดตัวและเป็นประโยชน์ หม่อมราชวงศ์สดศรีเริ่มต้นการศึกษาที่โรงเรียนมาแตร์เดอีกรุงเทพ โรงเรียนอเมริกันณกรุงปารีส และศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ ในวิชาเลขานุการที่วิทยาลัยควีนส์คอลเลจกรุงลอนดอน หลังจากสมรสกับนายอนันต์ปันยารชุน ข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ ได้ติดตามสามีทำหน้าที่ภริยา เอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศต่างๆ อาทิ ประจำสหประชาชาติ แคนาดา สหรัฐอเมริกา และสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และทำหน้าที่ภริยาปลัดกระทรวงการต่างประเทศ ทั้งนี้ได้รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อคราวเสด็จพระราชดำเนินเยือนแคนาดา นครนิวยอร์ก กรุงวอชิงตัน และนครลอสแองเจลิส สหรัฐอเมริกา หลังจากที่นายอนันต์ปันยารชุนได้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ สิบแปด ของประเทศไทย หม่อมราชวงศ์สดศรีได้ทำหน้าที่ภริยานายกรัฐมนตรีอย่างเต็มความสามารถ สง่างาม และเหมาะสม เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้พบเห็น จนเป็นที่ประจักษ์ในผลงาน ทั้งได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ เก้า ตติยจุลจอมเกล้า ประถมาภรณ์ช้างเผือก และมหาวชิรมงกุฎ ด้านชีวิตครอบครัวมีธิดาสองคน